แก่
ใบศรีมหาโพธิ์จากอินเดีย
อย่างนี้ ทุกคนครับฝากมาเข้าคิวตรงนี้เลยครับเดี๋ยวท่านจะ
เอาคิวกันมาเนี่ย
แจกแล้วถ่ายวิดีโอไว้
ถ่ายภาพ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 
ไม่ครับเดี๋ยวพี่จะรับ
มันอยู่ข้างบนก็ได้ที่อยู่ข้างบนต้องถอดเลยข้างบนเลยมาถ่าย
ได้ของดีแล้วได้ของดีแล้ว
โอ้โห
ไม่
เนี่ยพอพูดถึง
ก็ทีละคนทีละคน
เอ๊ะใครพูดถึงใบโพธิ์นะเมื่อกี้เนี่ย
อย่างงี้เอางั้นผมกลับให้ทางนี้แล้ว
ผมครับผม
ใครพูดถึง
เดี๋ยวท่าน
ผมครับผมพูด
เออ
เดี๋ยวรวบทีละคนทีละคนนะฮะ
อ่ะ
ครับผม ท่านอธิบายหน่อยครับผม
ครับ
เทสแต่คนแรกก่อนนะแล้วคนอื่น
ต้นศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยานะครับ ครับ อินเดียแล้วก็มาลงอักขระทำพิธี
ได้มายังไงครับ
ก็ได้โดยที่ไปบูชามาครับ นะครับ
ได้ครับ
นะครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
อนุโมทามิ Lady first gentleman before
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวไป crop เป็นวิดีโอแล้วเราไป crop เป็นภาพนิ่งได้
เชิญดรสาธุ
ดรสาธุเชิญ
สาธุอนุโมทามิประธานรัตนะ
สาธุอนุโมทามิ
เชิญต่อเลยครับ ประธานรัตนะ ระวังเปียกน้ำนะ
สาธุอันนี้กับพลังเต็มไปหมดนะ
อนุโมทามิ
เอาละได้แล้วเลย
ปิ๊งเอาไปให้แม่ อย่าให้ เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวน้องจะได้ไปรับ
อะไรนะ
น้อยไปรับ
กดไปที่910 912ก็จะเป็นเสียงเฉพาะเรื่องนั้น ครับ
ปิ๊งเอาไปฝากแม่ดิปิ๊ง
ฝากคุณแม่กัน
ฝากแม่ยัง
ฝากไว้แม่บูชาที่บ้านหมดแล้ว เหลือไม่กี่ใบแล้ว
เอาละ เงินทำบุญใส่